จากถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ เส้นทางโชคชัยเดชอุดม ในสมัยนั้นยังเป็นถนนสองเลนอยู่ พระธุดงค์ทั้งสามรูปที่เดินทางไกลจาริกมาเรื่อยๆตามลำดับ เดินทางมาด้วยเท้าเปล่า ค่ำที่ไหนก็ปักกลดนอนที่นั่น จนบางครั้งชาวบ้านญาติโยมได้ผ่านมาเห็น เห็นปฏิปทาของพระทั้งสามรูป พวกเขาก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส พระที่เดินตากแดดร้อนๆในช่วงเดือนเมษา สาธุชนญาติโยมบางคนถึงกับไปแวะซื้อรองเท้าที่ร้านค้ามาถวายให้ท่านใส่องค์ละคู่ แม้พวกท่านจะไม่มีความต้องการสิ่งที่รองรับฝ่าเท้า แต่เขาก็ได้ตั้งใจนำมาถวาย เขาก็ได้มีความปรารถนาที่จะได้ส่วนบุญในส่วนนี้เพื่อให้กุศลผลบุญของญาติโยมสำเร็จผล ก็ได้รับทานเหล่านั้นจากพวกเขา เพื่อไม่ให้พวกเขาเสียกำลังใจในการทำทาน เป็นการฉลองศรัทธาให้กับผู้มุ่งมั่นในบุญ บางคนที่ขับรถผ่านก็พากันจอดรถ มากราบขอนิมนต์ให้พวกท่านขึ้นรถไปด้วย พวกเขาเกิดความสงสารพระธุดงค์ที่ต้องมาเดินตากแดดตากลมอย่างนี้ ก็ต้องปฏิเสธพวกเขาไป เพราะมันไม่ใช่วิสัยของพระธุดงค์พระป่า ก็ไม่ใช่ว่าจะรังเกียจญาติโยม พวกเราจาริกมาแบบนี้ มีความยินดีพอใจกับการเดินทางอย่างนี้ การขึ้นรถขึ้นลากับญาติโยม บางทีมันก็เป็นอุปสรรค ในรถบางครั้งก็อาจจะมีโยมผู้หญิง มันอาจจะทำให้พวกเราไม่ถนัดนั่งรถไปกับพวกเขา ก็ต้องปฏิเสธเขาไป แม้ว่าพวกเขาจะมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ก็ตาม แต่บางครั้งโยมผู้ศรัทธาในการจาริกธุดงค์ของพวกเรา ถึงไม่นั่งรถโดยสารไปกับพวกเขา ก็ขอให้พระคุณเจ้าขึ้นไปนั่งบนรถให้กับพวกเขาที พอได้เป็นพิธี พอได้เป็นสิริมงคล บางคนถึงกลับหาแป้ง หาน้ำอบน้ำหอม หาดอกไม้ มานิมนต์ให้พวกเราเจิมรถให้ แม้จะปฏิเสธว่าพวกอาตมาทำไม่เป็นหรอก แต่พวกเขาก็ยังยัดเยียดให้กับพวกเราทำ ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่พระคุณเจ้าจะเมตตา เพราะพวกเขาคิดว่า พระอริยสงฆ์ผู้เจริญแล้ว แค่แตะแค่ต้อง แค่สัมผัส แค่ขึ้นรถนั่งรถของพวกเขา ความศักดิ์สิทธิ์ความเจริญก็บังเกิดขึ้น นู่นแน่ พวกเขาก็พากันคิดไปนู่นเลย แต่พวกเขามีความเลื่อมใสศรัทธา ก็ไม่อยากจะขัดศรัทธาของพวกเขา เพื่อไม่ให้พวกเขานั้นเสียกำลังใจ ก็ทำทำไปอย่างนั้นแหละ ก็เอามือนิ้วชี้ไปจุ่มกับแป้งเหล่านั้น กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ก็จิ้มตรงนั้นตรงนี้ พอให้มันเสร็จเสร็จไป เสร็จแล้วก็แล้วกัน ไม่มีอะไร ต่างคนต่างก็แยกย้าย พระก็ไปทางของพระ โยมก็ไปตามเส้นทางของโยม กระนั้นก็ยังไม่วายถูกตามหา มีอยู่ครั้งหนึ่ง เดินทางมาถึงอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ญาติโยมเขาที่ซื้อรถใหม่ เขาเห็นพระธุดงค์เดินผ่านมา เขาก็เลยขอนิมนต์ เขามากราบนิมนต์ให้ไปเจิมรถให้เขาที แม้เราจะปฏิเสธเท่าไหร่ เขาก็ยังขอร้องอยู่อย่างนั้น เมื่อมันหลีกเลี่ยงศรัทธาไม่ได้ ก็ไปทำให้เขาให้มันแล้วแล้วเสร็จไป เอานิ้วมือจิ้มตรงนั้นทีตรงนี้ที เสร็จแล้วก็เดินทางต่อ พอสองวันต่อมา เดินทางถึงจังหวัดศรีสะเกษ โยมเจ้าของรถคันนั้น เขาก็พาญาติพี่น้องของพวกเขา ขับรถตามหา จนมาทันที่อำเภอบัวเชษ เขตจังหวัดศรีสะเกษ ญาติโยมที่โดยสารมากับรถของพวกเขา ต่างก็พากันมาก้มกราบ บางคนก็เอาน้ำมาล้างเท้าให้ เอาผ้าเช็ดเท้าให้เราจนแห้งสนิท ผ้าที่เช็ดเท้าให้ก็เป็นผ้าขาวบาง ผ้าขาวม้า พวกเขาบอกว่าจะเก็บเอาไว้บูชา นู่นเนี่ย ปุถุชนเขาฟุ้งซ่านกันไปถึงขนาดนั้น ที่เขาพากันขับรถตามหา เขาก็บอกกับเราว่า หวยมันออกกับเลขทะเบียนของรถของเขาสามตัวตรงๆ เป็นเพราะอำนาจฤทธิ์ของพระธุดงค์ จึงทำให้เขามีโชคมีลาภก้อนใหญ่ ถูกหวยไปตั้งหลายแสน โน่นแฮะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ หวยมันจะออกอย่างไร ออกเลขอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่ได้ไปสั่งให้หวยมันออกเลขตัวนั้นตัวนี้ โยมให้เจิมรถก็เจิมไปงั้นๆ จนต้องได้ออกตัว และบอกกับญาติโยมเหล่านั้นว่า มันฟุกเฉยๆละมั้งโยม มันไม่เกี่ยวกับอาตมาหรอก พอเราพูดอย่างนั้นก็ยิ่งทำให้พวกเขาเกิดความศรัทธากันไปใหญ่ หาว่าเราเป็นพระดีเป็นพระแท้ มีแต่ถ่อมตัว ขนาดเห็นจะจะประจักษ์แก่ใจประจักษ์แก่สายตา ว่าเราเจิมรถให้ แล้วหวยมันก็ออกที่ทะเบียนรถของเขา โน่นเลยทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่ ตีความหมายกันไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง พอเราแสดงธรรมให้ฟังที่เป็นความจริง พวกเขาก็ฟังไปงั้นๆ บางคนถือกระดาษมาด้วย พอเราพูดไปยกมือยกไม้ไปด้วย เขาก็เตรียมนับ เขาก็เตรียมจดละ ว่าเรายกมือกี่ครั้ง ยกกี่นิ้ว พูดอะไรออกมาเป็นจำนวนตัวเลข ก็พากันจดไว้หมด โอ้ย ตาย ตาย มันหลงอะไรกันขนาดนี้ ธรรมะข้อคิดดีๆ ปล่อยผ่าน เหมือนกับเราสีซอให้ควายฟัง จิตของพวกเขาจะดักเอาเฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องการ นั่นก็คือตัวเลขเท่านั้น ส่วนธรรมะปล่อยผ่าน มันก็เป็นอย่างนี้แหละหนอ สำหรับผู้ที่มีกิเลสที่หนาไปด้วยความอยาก แสงสว่างแห่งธรรม ส่องสว่างไปไม่ถึงจิตถึงใจพวกเขา สิ่งที่เขาได้มา มีโชค มีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ มันก็เป็นบุญเก่าของพวกเขาที่เคยสร้างเอาไว้ เมื่อจังหวะโอกาสของชีวิตที่เหมาะเจาะ บุญเก่ามันก็ส่งผลให้ มันไม่เกี่ยวกับพระเลย แม้แต่สักนิดเดียว ที่โชคลาภบังเกิด มันก็เป็นเพราะบุญกรรมของเขา เราเป็นพระ เราก็ได้แต่พูดบอกเพื่อเตือนสติ ว่าเงินที่ได้มานี้มันเป็นของร้อน มันก้อนใหญ่ก็จริง แต่ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติ อย่าทำให้โชคลาภของเราที่ได้มาแบบฟรีๆต้องกลายเป็นทุกขลาภ ก็คงจะบอกพวกเขาได้เท่านั้น เพราะข้ออรรถข้อธรรมพวกเขาไม่ฟัง แต่อย่างน้อยในเช้าวันนี้ ผู้เล่ร่อนสัญจรอย่างพวกเรา ก็มีข้าวกินไปหนึ่งมื้อละ มันก็เป็นอาหารที่ปาณีตที่พวกเขานำมาถวาย จากที่พวกเขาคิดว่ามีโชคมีลาภเพราะเรา เมื่อฉลองศรัทธาเขาเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปตามทางของเรา รองเท้าที่เขาถวายมานี่ เป็นรองเท้ายี่ห้อดาวเทียม พอใส่เดินไปนานๆ หูรองเท้ามันก็กัดเท้า มันก็สู้เดินเท้าเปล่าไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องยอมถอดยอมสละทิ้งไว้ มาใช้เท้าเปล่าๆตามเดิม ดีกว่าสะดวกกว่า มันคล่องตัวกว่า เส้นทางที่เต็มไปด้วยศรัทธาก็มีลาภสักการะตามลายทางบ้าง แต่พระธุดงค์ทั้งสามรูปจัดการจิตใจได้แล้ว ลาภสักการะเหล่านั้น จึงเป็นไปได้แค่เพียงสิ่งที่ปล่อยผ่านไป ไม่ยึดติดยึดมั่นให้เป็นภาระ สิ่งไหนที่ถ่วงความเจริญในธรรม หรือขวางกั้น ทางมุ่งตรงต่อมรรคต่อผลนิพพาน สิ่งนั้นแหละเป็นอวิชชา เฝ้ารักษาใจของตัวเอง ไม่เมามัวหลงตัว เพ่งโทษคนอื่น ยืน เดิน นั่ง นอน มีสติระลึกรู้ ผูกไว้กับลมหายใจที่เข้าออก นั่นแหละ คือทางมุ่งตรงต่อมรรคต่อผลนิพพานโดยแท้ ตัณหาคือต้นสายปลายเหตุ มีอำนาจเป็นนายผู้สร้าง สร้างสุข สร้างทุกข์ หนทางเดินของตัณหาคือความคิด หากเกิดตัณหาแล้วไม่ปรุงต่อ ตัณหานั้น ก็ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้อีก ในขณะที่พวกเหล่านี้ถือว่าโชคดีมากแล้ว ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จงใช้เวลาอันสั้นของชีวิตในคราบของมนุษย์นี้ ประกอบแต่กรรมดีแต่กรรมกุศลเถิด เมื่อกรรมดีเราสร้าง สิ่งอื่นดีๆก็ย่อมตามมา กุศลผลบุญจะให้ใครมาสร้างให้มาสร้างแทนเราได้เล่า ถ้าเราไม่ลงมือทำเอง สร้างเหตุเอง สัพพโลกทั้งปวง ทั้งภายในภายนอก ทั้งไกลและใกล้ ทั้งหยาบและละเอียด ล้วนแต่มีอนิจตา ความไม่เที่ยง ทุกขตา เป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก อนัตตา ไม่ตามความประสงค์ของความหวัง ปัจจุบันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เห็นจริง สัมผัสจริง ทุกความดีจึงต้องทำได้ภายในปัจจุบัน จะไปทำในอนาคต มันก็ยังมาไม่ถึง จะนึกถึงอดีต มันก็ผ่านมาแล้ว มีแต่ปัจจุบันขณะเท่านั้น ที่เราสามารถสัมผัสได้ สังเกตไปทุกระยะ ตั้งสติอย่าขาด อย่าวาดอนาคต อย่าผูกกับอดีต อย่าอยากจนเป็นทุกข์ แดดและอากาศที่อยู่ในโลกนี้ ที่เราบ่นว่าร้อนกันทั้งนั้น มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ร้อนในโลก มันไม่ได้แม้แต่สักเสี้ยวหนึ่ง ของเมืองนรก ภิกษุทั้งสามรูปโปรยปลายกระแสธรรมไปตามเส้นทางที่เดินผ่าน เหมือนกับโปรยทานหว่านกัลปพฤกษ์ให้ผู้คนญาติโยมที่ผ่านทาง ได้เก็บเอาไปใช้ประโยชน์ ไปพินิจพิจารณา ใครได้มาก ใครได้น้อย ก็ตามแต่บุญวาสนาของบุคคลนั้น ก็เหมือนกับพวกเราที่ไปแย่งกัลปพฤกษ์ เหรียญโปรยทาน จะได้มากได้น้อย ก็ตามแต่ความสามารถของคนผู้นั้น ส่วนผู้โปรยทานมีหน้าที่ให้เท่านั้น ข้อคิดข้อธรรมในยามที่ญาติโยมอยากจะฟัง พระอาจารย์โชติ พระชร และหลวงพี่คำพจน์ ก็ได้จำแนกแจกแจงธรรมให้กับญาติโยมเหล่านั้นฟัง ตามวาระและโอกาสที่เหมาะสม เหมาะแก่ผู้ที่ได้รับฟัง มั่งมีเพราะเรารู้จักประหยัด ขัดสนอัตคัดเพราะเราฟุ่มเฟือย ถูกบัณฑิตตำหนิ นินทา ดีกว่าถูกคนพาลยกย่อง บางครั้งเราควรพูดในสิ่งที่คนอื่นนั้นอยากจะฟัง ไม่ใช่พูดแค่เพียง ในสิ่งที่เขาอยากจะพูด พูดไปไม่มีใครฟัง มันก็เท่านั้น ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน จนน้ำตาล้นออกตา เกิดมาเป็นคนทั้งที จงเอาดีให้ได้ จะตายทั้งที ให้ฝากดีเอาไว้ อย่าใช้เกินประมาณ อย่าทานเกินที่มี ปัญหาไม่ใช่ป้ายบอกทางให้เราหยุด แต่มันเป็นป้ายบอกทางหลุดพ้น ทุกก้าวย่างของพระธุดงค์ทั้งสามรูปที่เหยียบย่ำไปบนผืนแม่พระธรณี เปรียบเสมือนได้ฝากร่องรอยแห่งความดี ประดับไว้บนโลกโลกา ฝากรอยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสืบทอดเรียนรู้สัจธรรม ให้ถึงชนรุ่นหลังที่ยังพากันวนเวียน หลงอยู่ในโลกของวัฏฏะ ให้พวกเขารู้จักหาทางออกในวัฏฏะวนแห่งนี้ แม้ญาติโยมหลายคน เมื่อพากันมาดูพระธุดงค์ทั้งสามรูป ต่างก็พากันสงสารท่าน ที่พวกท่านต้องมาเดินจาริกธุดงค์แรมรอน ย่ำผืนดินผืนหินไปด้วยเท้าเปล่าๆ เดินตากแดดตากฝนอย่างไม่มีย่อท้อ แลมลอนพเนจรไป เหมือนกับนกขมิ้น ใครเห็นใครก็ต่างพากันนึกสงสาร กับความทุกข์ทรมานของพวกท่าน สิ่งที่พวกเขาได้เห็น สิ่งที่พวกเขามองอย่างนั้น มันก็ถูกของเขา เพราะเขาเอาวาระแห่งโลกมาเทียบ โลกที่เขาชอบความสะดวกสบาย จนบางครั้งคำพูดความเป็นห่วงของญาติโยม ก็มาบังเบียดพวกท่าน จนต้องได้พูดเบรกความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้เป็นวจีกรรมต่อผู้พูด ไม่ต้องมาสงสารพวกอาตมาหรอกญาติโยม พวกอาตมาถึงเส้นชัยแล้ว ไม่มีอีกแล้วซึ่งไปข้างหน้า พวกอาตมาหยุดแล้ว แต่พวกโยมล่ะ ยังไม่พากันเบื่ออีกหรอกหรือ ที่จะต้องเดินทางอันไกลแสนยาวไกล อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คำพูดที่แฝงด้วยปริศนาธรรม ผู้มีปัญญาก็หาแก้ไขคำตอบได้ ผู้ไม่มีปัญญาก็คิดว่า พระพวกนี้บ้า บ้างก็ว่าพวกท่านโง่บ้าง ไหนบอกว่าหยุดแล้วก็ยังพากันเดินอยู่ ซ้ำยังพากันเดินไปอย่างไม่มีจุดหมาย ใครถามอะไรก็ตอบได้แค่ว่า ไปเรื่อยๆ มันจะหยุดได้อย่างไร จะไปอยู่ที่ไหน จุดหมายปลายทางไม่มี นั่นแหละผู้ที่ไม่เข้าใจความหมาย เขาย่อมตัดสินไปอย่างนั้น ตัดสินในทิศทางของโลกโลก ที่โลกเขาต้องเดินไปต่ออย่างแสนยาวนาน ชีวิตนี้มันน้อยนัก แต่ชีวิตนี้ก็สำคัญนักเช่นกัน เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น อย่าพากันไปตั้งหวังมาดมั่นกับชีวิตข้างหน้าเลย ซึ่งเราไม่สามารถรู้เลยว่า ชีวิตข้างหน้า เราจะเกิดเป็นอะไร พึงสำนึกในข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด ญาติโยมเอ๋ย พระอาจารย์โชติและหลวงพี่คำพศได้พากันเดินจาริกธุดงค์มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ทั้งสองท่านว่าจะพากันข้ามแม่น้ำโขงไป จะไปจำพรรษาอยู่ทางประเทศลาว พระธุดงค์ทั้งสามท่านได้แยกทางกันที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล ทางพระชรก็จะข้ามแม่น้ำโขงไปเหมือนกัน แต่ท่านตั้งใจว่าจะเดินทางขึ้นไปทางเหนือ ส่วนพระอาจารย์โชติและหลวงพี่คำพศ จะเดินมุ่งหน้าลงไปทางใต้ ทั้งสองท่านได้ตกลงกันว่า ในปีนี้เมื่อถึงการเข้าพรรษา ทั้งสองท่านจะพากันไปจำพรรษาอยู่ภายในป่าทางลาวใต้ แขวงอัตตปือนู่น ส่วนพระอาจารย์ชรที่ตั้งใจจะเดินขึ้นเหนือ ก็เพื่อที่จะไปโปรดเหล่าดวงวิญญาณ ของเพื่อนๆทหารที่ตายในสนามรบ บางคนก็ตายอยู่ในดงในป่าเพียงลำพัง ดวงวิญญาณของพวกเขาก็ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด บางดวงจิตก็ได้มาข้องติดอยู่ในนิมิตของท่าน เขายังไม่รู้เลยว่าเขาตายด้วยซ้ำ เขาก็ยังวนวนเวียนเวียนอยู่ในที่เดิมที่เก่าอยู่อย่างนั้น เพื่อนที่มาจากบ้านเกิดเมืองนอน ก็มีอยู่หลายชีวิตที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งในป่าภายในประเทศลาว บางดวงจิตก็สิงสถิตอยู่กับแม่น้ำโขง วิญญาณของพวกเขายังไม่รู้หนทางไป บางคนจิตดวงสุดท้ายตายด้วยความอาฆาตแค้น ก็ได้ไปเกิดเป็นอสุรกาย เห็นแล้วช่างน่าสมเพชเวทนาพวกเขายิ่งนัก เหล่าบรรดาดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ยังพากันหลงติดข้องอยู่กับแม่น้ำสายนี้ มีมากมาย นับร้อยนับพันดวงจิต ดวงจิตที่อยู่ในภพภูมิที่ดี มีสุขบ้าง ก็คงจะเป็นภพของพวกนาค ซึ่งพวกเขามีความเป็นกึ่งเทวดากึ่งสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังที่จะพอพบสุข พบกับแสงสว่างได้ แต่พวกเหล่าสัมภเวสีที่หลงติดข้องอยู่นี่สิ น่าสงสารพวกเขายิ่งนัก ทั้งวิญญาณของชาวบ้านและคนทั่วไป และวิญญาณของเหล่าบรรดาทหาร ทั้งทหารไทย ทหารอเมริกัน ทหารของลาว เจ้าของประเทศก็มี บางดวงจิตก็ยังติดข้องอยู่กับการต่อสู้ ยังนึกว่ามีการสู้รบอยู่ เขาก็อยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจใครเลย แม้แต่ตัวเองตายไป อยู่ในภพแห่งทุกข์ก็ยังไม่รู้ อย่างมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่พระชรปรากฏอยู่ใกล้ๆกับฝั่งแม่น้ำโขง เวลาในขณะนั้นประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ เสียงหมาหอนก็แว่วดังมาแต่ไกล ท่านก็ไม่ได้สนใจอะไรกับเสียงที่ได้ยินนั้น ก็ยังนั่งกรรมฐาน ทำสมาธิ รักษาจิตใจของตน ไม่ให้มันสายแสไปกับเสียงที่ได้ยิน พวกสุนัขก็น่าจะเป็นสุนัขของพวกชาวบ้านบ้าง เป็นสุนัขจรจัดที่นอนอยู่ตามดงตามป่า พวกมันหอนไล่มาเรื่อยๆ จนใกล้เข้ามาทุกขณะ สักพักหนึ่ง ภาพในนิมิตก็ปรากฏ เห็นเป็นกลุ่มของทหารกำลังพากันเดินเรียงแถวมา ประมาณ หกเจ็ด นาย ท่าทางของพวกเขาพากันหิวโซยิ่งหนัก ก่อนที่พระชรจะมาปรากฏอยู่ที่นี่ ชาวบ้านก็ได้เล่าให้ท่านฟัง ว่าตกกลางค่ำกลางคืนมา เส้นทางนี้ไม่ค่อยจะมีใครเดินผ่าน ถ้าไม่จำเป็นจะไม่มีใครผ่านมาเลย เพราะทุกคนที่ผ่านมาก็เจอดีกันทุกราย ชาวบ้านผู้ไม่เข้าใจ พวกเขาก็คงจะคิดว่า วิญญาณผีทหารเหล่านี้คงจะเป็นผีเฮี้ยนผีดุ ที่คอยหลอกหลอนชาวบ้านอยู่เรื่อยๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว พวกวิญญาณเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกหลอนใครเลย คือพวกเขาไม่รู้จักว่า ตัวเองนั้นได้ตายไปแล้ว ที่ยังคงหลงติดข้องอยู่ก็เพราะด้วยความไม่รู้ เมื่อวิญญาณผีทหารเหล่านั้นเดินผ่านเข้ามาใกล้ พระชรได้กำหนดจิตให้เป็นสภาวะทิพย์เพื่อสื่อสารกับเหล่าดวงจิตดวงวิญญาณเหล่านั้น โยม พวกโยมจะพากันไปไหนเล่า เดินเข้ามาทางนี้หน่อย มาหาอาตมา ผีทหารเหล่านั้นที่พากันหิวอย่างอดโซ ก็พากันเดินเซซัดเซโซเข้ามา พอมาถึงต่างก็พากันมายืนจ้องมอง ผู้ที่นั่งอยู่ภายในมุ้งกดนั้น สงครามเขาจบไปนานแล้ว พวกโยมไม่กลับบ้านกลับช่องกันหรอกหรือ พระคุณเจ้า พวกกับผมไม่มีทางไป เดินไปทางไหนมันก็กลับมายังที่เก่า หิวก็หิว ข้าวก็ไม่ได้กิน อยากจะกลับบ้าน แต่ก็หาทางกลับไม่ได้ขอรับ พวกโยมรู้ไหม ว่าพวกโยมนั้นได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว วิญญาณผีทหารเหล่านั้น ต่างพากันชะงักเมื่อได้ยินพระพูดคำว่าตาย พระชรจึงได้เทศนาธรรมสั่งสอนให้กับพวกเขา เพื่อให้พวกเขาได้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้พวกเขาได้คลายความยึดติดยึดมั่น ที่มันไม่เคยพาผ่านพ้นไปทิศไหนทางไหนเลย พอเทศนาธรรมอยู่สักพัก ดูท่าทางว่าพวกเขานั้นจะยอมรับได้ จิตที่หลงติดอยู่ในภพก็ค่อยๆคลายออก เมื่อจิตใจของพวกเขากล้ายอมรับความจริง แสงสว่างก็เปิดทางโล่ง ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่วิตกกับอนาคต ผู้ใดหยุดห่วงกับเรื่องอนาคต บุคคลนั้นย่อมพ้นจากความกังวลในอดีต นี่คือคำสอนของครูบาอาจารย์ ที่มีนามว่า พุทธะ บุคคลใด ยอมรับทุกข์ได้ บุคคลนั้นจะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของทุกข์ ก็ทุกข์นั่นมันมีอยู่ แต่ไม่มีเจ้าของทุกข์ เหล่าดวงวิญญาณพวกผีทหารเหล่านั้นเมื่อพากันได้รับกระแสแห่งธรรมที่พระชรได้แผ่เมตตาให้กับพวกเขา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกผีทหารเหล่านั้น เมื่อจิตใจของพวกเขาเปิดรับกระแสเมตตาแห่งผู้บริสุทธิ์เกิดสำลิดผลในบัดดล ส่งผลให้ดวงวิญญาณของพวกเขา ได้หลุดพ้นจากภพที่เป็นอยู่ แล้วก็ได้พากันจากไป ตามวาระกรรมของใครของมัน ไปตามทางที่เห็นสมควรแก่วิบาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหล่าบรรดาพวกผีทหารก็ไม่ได้มาหลอกมาหลอนผู้คนอีกเลย พระชรเดินจาริกธุดงค์ภายในป่าเพียงลำพังรูปเดียว จากป่าสู่ป่า จากหมู่บ้านสู่หมู่บ้าน ช่วยส่งดวงวิญญาณ ที่ยังหลงเหลือติดค้างที่หาทางกลับบ้านไม่เจอ ให้พวกเขาได้พบทางออกจากภพที่เป็นอยู่ นำแสงสว่างแห่งธรรม ส่องนำทางดวงจิต ให้พวกเขาได้ไปพบที่เห็นแก่สมควร ในครั้งนั้นพระชรได้ช่วยเหลือดวงจิตที่ติดอยู่ในป่าไปหลายสิบดวง และยังได้มีโอกาสเดินจาริกธุดงค์กลับไปยังสถานที่ที่ตนเองนั้นได้เคยถูกคุมขังในครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน และได้ถูกจองจำพร้อมกับหลวงพี่สินในครั้งนั้น ความสำเร็จเป็นสิ่งที่หวังได้ ไม่ว่าจะการงานใดๆก็ตาม เมื่อมีความพยายามบวกกับความเพียร การงานใดๆก็ย่อมสำเร็จ ปุถุชนคนอย่างเราๆลองเอาหลักของอิทธิบาทสี่มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับ คือถ้าพวกเรามีฉันทะ ความรักความพอใจในสิ่งที่ทำอยู่และสิ่งที่มีอยู่ วิริยะ ความพยายาม ความภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง จิตตะ เอาใจใส่ มุ่งมั่น รับผิดชอบในการงาน ในสิ่งที่ทำนั้นๆ วิมังสา ความตระหนักไตร่ตรอง ถึงเหตุถึงผลด้วยปัญญา อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่ประกอบไปด้วยหลักของคุณธรรมทั้งสี่ประการ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา หากผู้ใดถือหลักธรรมทั้งสี่ประการนี้ การงานใดๆย่อมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองน้อมรำลึกดูนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมรับฟัง แล้วค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ